สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ Yuucheck เช็คดวงชะตากับหมอยู YuuFO และวันนี้นะคะหมอยูก็จะพาทุกคนมาเล่น Pick a Card นะคะเหมือนเคยเลยค่ะ เป็นการเลือกไพ่นะ แล้วก่อนอื่นก็เหมือนที่บอกกันไว้ว่าไพ่ Pick a Card นะคะเป็นการเล่นเป็นการเปิดไพ่ดูแบบว่าโดยรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นการส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง และวันนี้นะคะหัวข้อที่หมอยูจะพามาเล่นนั้นก็คือ งานในรูปแบบไหนเหมาะกับคุณนะคะ ดวงเป็นแบบไหนแล้วดวงคุณเป็นยังไงลักษณะนิสัยยังไง ถึงจะทำงานในรูปแบบไหนที่มันแบบว่ามันเป็นตัวเรา มันรู้สึกว่ามันทำแล้วมันว้าวมันใช่เลยอะไรอย่างนี้นะจ๊ะอ่าเดี๋ยวหมอยูขออนุญาตนะคะ สับไพ่เป็นกองไว้ทั้งหมดสี่กองก่อนนะ ก็ใครที่เลือกกองไหนนะคะ ก็อย่าลืมเนาะคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับหมอยูในการทำคลิป Pick a Card ต่อๆไปนะคะโอเค คนที่เข้ามาดูดวง Pick a Card นะคะ สามารถดูเนาะย้อนหลังได้เลย เหมือนเข้ามาดูตอนไหนก็นับจากตอนที่มาดูเนี่ยไป หนึ่งถึงสาม เดือนได้เลย แบบถ้าคลิปนี้ลงไว้นานแล้วเพิ่งมาเจอก็นับตั้งแต่ครั้งแรกที่ดูนะคะ โอเค ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะ โอเค ตอนนี้นะคะหมอยูก็ทำให้ไว้ทั้งหมด สี่ กองเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนนะคะที่ชมอยู่นะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็เลือกว่าไพ่กองไหนเนี่ยดึงดูดใจเรามากที่สุดก็เลือกกองนั้นได้เลยจ้าหมอยูเลือกกองที่สี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคนกองที่ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยดวงจะเหมาะกับการทำงานในรูปแบบไหนไปเลยจ้าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่าคุณเนี่ยเหมาะกับจะทำงานสายไหนในรูปแบบไหน Eight of Pentacles นะคะ หมายถึงว่าเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็รอบคอบ แบบรู้สึกว่าใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปจากการทำงาน Wheel of Fortune หมายถึงว่าต้องเป็นงานที่มาในเรื่องของโชคชะตา มีความแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้มั่นคงมาก อ่านะดูซิเอ่อ Eight of Wands มันหมายถึงว่าเป็นในเรื่องของความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่อ่า Nine of Wands นะคะ มันหมายถึงว่างานที่เหมาะกับคนกลุ่มนี้เนาะ มันเป็นในเรื่องของการทำอะไรที่มันเป็น เอ่อเขาเรียกว่าไงดี การเก็บไปเรื่อยๆ เป็นในเรื่องที่เราคิดเช่น เป็นคนที่แบบทำธุรกิจในเรื่องของแบบว่าการทำอันนี้เป็นธุรกิจในเวอร์ชันที่เขาเรียกว่ายังไงดี ถ้าถ้าอยู่เนี่ยไป ในเวอร์ชั่นที่แบบว่าเออเก็บเงินเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำในสิ่งที่เราคิดสมมุติว่าอยากจะเปิดร้านขายเสื้อผ้าก็ค่อยๆทำแต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความกังวลสูงมีความแบบถ้าคนกลุ่มนี้เนาะจะทำงานในรูปแบบของการทำงานที่มันแบบว่าบีบตัวเราไม่ได้เช่นแบบงานที่มันแบบเป็นเอกสารหรืออะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างที่แบบว่าเหนื่อยมากเพราะว่าคนกลุ่มนี้มีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างที่จะมีความแบบว่ามีความกังวลนู่นนี่นั่นสูงแล้วก็ชอบทำอะไรขึ้นขึ้นลงลงแบบว่าตอนนี้ฉัน happy ฉันก็ทำตอนนี้ฉันไม่อยากทำฉันก็ไม่ทำมันก็เลยเหมาะกับการที่จะทำธุรกิจหรืออะไรที่มันเป็นของตัวเองทำงานที่มันอยู่ในรูปแบบที่ตัวเราควบคุมหรือว่าจัดการตัวเองนะคะเดี๋ยวขอดูไพ่ Magic of Flower เพิ่มเติมนะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยควรจะยังไงต่อเพราะอะไรนะคะไพ่ใบแรกอ๋อ คุณคนกลุ่มนี้เป็นคนที่มีความใจร้อนมีความแบบชอบความท้าทายด้วยอะไรอย่างนี้เนาะมันเห็นไหมคะมันเป็นเหมือนแบบแบบมันทุกอย่างมันคือต้องมีความตื่นเต้นมันต้องไม่หยุดนิ่งมันต้องไม่อยู่กับที่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำในองค์กรที่มันแบบที่มันเป็นแบบว่าต้องทำแบบว่าเข้างานเวลานี้อะไรเวลานี้อาจจะยากมากสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะเป็นคนที่ชอบในรูปแบบของการวางความคิดของตัวเองเนาะไพ่ใบนี้เห็นไหมคะว่าเขาคิดอะไรในเรื่องของแบบมันมีความแบบว่าสานฝันน่ะเอออยากทำอะไรที่มันเป็นในเรื่องของความคิดของตัวเองซึ่งมันคู่กันแบบชัดเจนมากเลยกับไพ่เนาะว่าแบบคนกลุ่มนี้นะแบบชอบทำงานที่มันเกี่ยวกับว่าใช้ความคิดใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆเหมาะกับสายงานที่มันแบบว่าเรื่อยๆแล้วก็มันมีความครีเอทีฟไหมมันก็มีแต่มันก็คงไม่ได้ขนาดนั้นมันมีความแบบว่าอันนี้อาจจะคนกลุ่มนี้เนาะอาจจะทำในเวอร์ชันว่าทำนู่นบ้างทำนี่บ้างหย่อนนู่นบ้างหย่อนนี่บ้างเหมือนว่าเก็บไปเรื่อยๆไม่ได้รีบร้อนอะไรอะไรเงี้ยนะคะเหมือนเปิดร้านเสื้อผ้าบ้างเปิดร้านขายขนมบ้างทำนู่นขายบ้างทำนี่ขายบ้างก็ทำไปแบบชอบการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทดลองทำงานอะไรที่มันแบบว่าหยุดนิ่งหรืออยู่กับที่ค่อนข้างที่จะยากมากซึ่งใบนี้มากับใบไพ่แห่งโชคชะตานะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงดีต้องมีพลังงานในการทำงานมันเลยมีความขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการทำงานพอมันแบบช่วงไหนที่มันแบบไม่มีไฟในการทำงานคนกลุ่มนี้ก็จะแบบว่าเฮ้ยฉันไม่ไปทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบเหมาะกับงานอะไรที่มันอยู่ในรูปแบบของแบบว่าการจัดการของตัวเองธุรกิจของตัวเองอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ชอบความมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนมีความสำเร็จที่ชัดเจนแต่ว่าไม่ได้ใจร้อนก็รีบๆไปคนกลุ่มนี้เนี่ยคนที่คิดแบบนี้เนาะมันก็เป็นไปได้ทั้งทั้งที่คนที่แบบมันมีความไม่ผูกมัดอะมันมีความไม่ได้โดน fix มาอะไรอย่างเงี้ยก็อยากทำอันนี้ก็ทำอยากทำอันนั้นก็ทำอะไรเนี่ยคะสายนี้นะคะสายกองที่หนึ่งก็เลยเป็นสายที่แบบทำธุรกิจเป็นของตัวเองทำอะไรที่มันเกิดจากการทำตามความต้องการของตัวเองซะส่วนใหญ่นะจ๊ะเชื่อแม่ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะมาดูกันว่าคุณเนี่ยเหมาะกับการทำงานสายไหนในรูปแบบไหนนะ มาดูกันเลยนะคะไพ่ใบแรก Seven of Pentacles อาจจะสายนี้อาจจะเขาเรียกว่าไงดีอะบางคนนะช่วงเวลานี้อาจจะรู้สึกว่าค่าตอบแทนมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยไหนดูซิมันคือสายอะไรทำงานในรูปแบบของงานสายเทาไม่ได้เลยนะคนกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะต้องทำอะไรที่มันมีความจริงจังสอนคนหรือว่าตรงไปตรงมาจากแค่สองใบนี้ก็รู้เลยว่าจะต้องเป็นในรูปแบบของครูบาอาจารย์หรืออะไรอย่างนี้แน่นอนนะคะ Ten of Pentacles เป็นผู้ให้นั่นเองเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนเข้าใจแล้วว่าทำไมมันมีความแบบว่าสิ่งที่ได้กลับมามันน้อยอะไรอย่างนี้เนาะใช่จริงๆด้วย The Hermit นะคะหมายถึงให้ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นหัวหน้าคนหรืออะไรอย่างนี้เนาะทำในรูปแบบเนี่ยคนกลุ่มนี้นะฟันธงเลยชัดเจนคือทำงานที่เกี่ยวกับการสอนคนเป็นคุณครูนะคะเป็นที่ปรึกษาคนให้คำแนะนำคนหรือชี้ทางสว่างหรือหาแนวทางเป็นคุณหมอได้เลยเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลเป็นผู้ที่รักษาหรือว่าเยียวยาเพราะว่าคนกลุ่มนี้จะทำสายงานที่เขาเรียกว่าสายสีเทาเนี่ยไม่ค่อย work นะเพราะว่าคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความแบบว่าทำสายเนี้ยอะไรที่มันตรงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เป็นคนที่เหมือนประมาณว่าแบบเราพร้อมที่จะให้พร้อมที่จะช่วยแต่สิ่งที่ได้กลับมาผลตอบแทนมันอาจจะน้อยแต่ว่ามันก็คุ้มค่ามันเป็นในเรื่องของความที่คนกลุ่มนี้ลักษณะนิสัยจะมีความพูดจาตรงแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ความคิดอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็คนจะรู้สึกว่าเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคำพูดคำจาแบบน่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยเนาะดูเป็นคนโตที่สุดในในกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเพราะอะไรทำไมคนกลุ่มนี้เนาะถึงแบบว่าจะต้องมาทำในเรื่องของงานสายแบบครูบาอาจารย์ทำทำไมถึงทำสายสีเทาไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นคนใจใจอ่ะชอบปกป้องคนอื่นด้วยแล้วก็มีความรอบรู้มีความเข้มแข็งให้กับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะมันก็เลยแบบว่าเหมือนเป็นคนที่แบบว่าสิ่งที่เรารู้อ่ะมันคือความรู้จริงๆมันคือสิ่งที่มันถูกต้องคือเราไม่ได้อวดฉลาดนะแต่คือเราแบบว่าเราเข้มแข็งพอที่จะจะแนะนำหรือว่าชี้ทางให้กับคนอื่นได้อะไรอย่างนี้นะคะมีความแบบว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความใจดีมีความร่มเย็นในจิตใจมีความแบบเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้สนใจว่าตัวเองจะต้องการอะไรมากสักเท่าไหร่รู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่นหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะทำมูลนิธิมูลนิธิได้หมดเลยนะคนกลุ่มนี้นะคะหรือว่าทำเกี่ยวกับให้บริจาคเป็นองค์กรที่ให้เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับการทำความดีเกี่ยวกับให้อะไรอย่างเงี้ยโหคนกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะแบบเลิศนะว่าไม่ได้เลยดูเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยชอบอะไรที่มันเป็นเรื่องของความสวยงามเป็นเรื่องของความดีชอบสร้างประโยชน์มีในเรื่องของผลประโยชน์ใดๆอะไรเงี้ยประโยชน์นะที่นี้คือชอบทำให้คนอื่นเนี่ยได้ได้รับในสิ่งที่เขาควรจะได้รับรู้สึกว่าตัวเองก็โลกสวยในระดับหนึ่งแหละอะไรอย่างนี้นะจ๊ะต่อเลยนะคะเป็นคนที่นี่ไงให้โดยไม่หวังที่จะได้รับเนาะยอมเป็นดอกไม้ให้เขามากลืนกลิ่นยอมเป็นแบบว่าเกสรที่คอยเพิ่มชีวิตให้กับคนอื่นเป็นการชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นนะคะคนกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นนะคนกลุ่มนี้เนี่ย เขาบอกมาว่าเป็นกลุ่มของคนที่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นกลุ่มของคนที่เป็นเอ่อผู้ที่เป็นผู้ให้คุณหมอคุณพยาบาลนะคะ อันนี้อาจจะไม่ใช่ถึงข้าราชการทหารตำรวจหรืออะไรอย่างงี้เนาะเป็นแบบหัวหน้าคนก็ได้นะ เป็นแบบว่าเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ในเวอร์ชั่นที่คำว่าเจ้านายหรือหัวหน้าคนเนี่ยถามว่ามันใช่เจ้าของธุรกิจไหมเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในองค์กร แต่ว่าเป็นหัวหน้าอะไรแบบนี้นะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้นะคะ คนกลุ่มที่สองนะ เชื่อแม่ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ มาดูกันว่าคุณเนี่ยเหมาะกับการที่จะทำงานสายไหนรูปแบบไหนนะไพ่แรก Temperance นะคะ มันหมายถึงว่าทำงานที่มีการเปลี่ยนแปลงทำงานที่มีความตรงกันข้าม เช่นทำงานระหว่างประเทศ ตรงกันข้ามนะที่นี้เหมือนเราเป็นคนไทยเขาเป็นคนอีกอันนึงทำงานที่มันมีความเชื่อมโยงระหว่างกันนะคะไพ่ใบแรก Queen of Swords นะคะ หมายถึงว่าเป็นคนที่ทำงานอะไรที่มันต้องเก่งในระดับหนึ่งเลยนะ Eight of Cups หมายถึงว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะมีความสงบร่มเย็นด้วย แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะได้เงินเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ The Hangman ใช้ความคิดค่อนข้างที่จะมากหนึ่งเลยนะ ด้วยความที่ใช้ความคิดบวกกับต้องมีความเข้มแข็งหรืออะไรเงี้ยแบบใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา สถาปนิกเอ่ยนักออกแบบดีไซเนอร์เอ่ยการทำงานระหว่างประเทศเอ่ยอะไรอย่างนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าอ่ะอันนี้เป็นการทำเกี่ยวกับหน้าบัญชีธนาคารอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะ เพราะว่าเขาก็มีความรอบคอบแล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะ เพราะว่านะคนกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะมีลักษณะนิสัยเนาะที่ชอบทำอะไรที่มันแบบต้องการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะใน Hangman เกิดขึ้นหมายถึงว่าใช้ความคิดค่อนข้างที่จะเยอะกับการทำงานอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เวลาทำแล้วก็ทุ่มสุดตัวอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูหน่อยสิว่าทำไมนะคนกลุ่มนี้เนี่ยถึงจะต้องเป็นการทำงานในรูปแบบนี้หรือว่าสายงานประมาณนี้นะคะ ด้วยเหตุผลอะไรไหนดูหน่อยนะเขามีความอยู่ตัวในเรื่องนี้มีความรู้มีความเข้าใจ มีความแบบว่าชอบอะไรที่มันสบาย ชอบอะไรที่มันแบบคือจริงๆมันก็ไม่ได้สบายหรอกแต่ว่าสิ่งที่เขาทำเขารู้สึกว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าเขาไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมาก โดยที่แบบไม่ต้องเหนื่อยแรงเหมือนใช้สมอง ไม่ชอบทำอะไรที่มันต้องใช้แบบการลงแรงเท่าไหร่นักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความเข้มแข็งในเรื่องของการหาความรู้ที่จะนำมาแบบเข้ากับตัวเองอะไรอย่างนี้นะอ๋อชอบสร้างชอบเป็นคนสร้างสรรค์ ชอบเป็นคนคิดอะไรอย่างเงี้ยชอบเป็นคนที่จะต้องแบบออกแบบทำนู่นทำนี่ซึ่งกับไพ่ Hangman ก็คือตรงมากเลย ไหนดูต่อซิเออเพื่อให้ทุกอย่างมันออกมา perfect สมบูรณ์กลุ่มนี้นะคะเป็นแอร์โฮสเตสก็ได้เป็นนักบินก็ได้ ที่ถามว่าเป็นนักบินกับแอร์ก็ได้ให้สังเกตไพ่นี้นะคะ Temperance นะคะมันหมายถึงว่าเขามีปงมีปีกเนาะนางฟ้ามันเป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีความที่เอ่อความเปลี่ยนแปลงนะที่เนี้ยคือถ้าเป็นดวงปกติเนาะมันอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแต่พอมันเป็นในเรื่องของงานเนี่ยมันหมายถึงว่าการทำอะไรที่มันแบบว่ามันมีการเชื่อมโยงกันระหว่างสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะไกลเกี่ยวกับการเดินทางทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการเดินทางอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคนกลุ่มที่สี่นะคะเป็นพวกแอร์นักบินนะคะดีไซเนอร์นะคะแล้วก็นักบัญชีได้เลยแล้วก็สถาปนิกอะไรนะคนกลุ่มนี้จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะ เชื่อแม่ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ ดวงคุณเนี่ยจะเหมาะกับสายงานในรูปแบบไหนมาดูกันเลยนะเออไพ่ The Moon เกิดขึ้นมันต้องใช้เสน่ห์อะไรอะ่ะ เออ The Chariot นะคะไพ่นี้นะอ่ะเปิดทีละใบ Three of Wands นะคะ Page of Cups มันหมายถึงว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะใช้ในเรื่องของกลุ่มนี้หมอยูก็เรื่องเนาะแต่ก็แบบแปลกๆนะ คือกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะทำงานในรูปแบบของงานสีเทาได้นะคะ ถ้าแบบจะไม่สว่างมากก็ได้ ถ้าแบบจะมาทางเทาเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันเพราะว่ามันมีความ balance มีความแบบจัดแจงหรืออะไรเงี้ยทุกอย่างได้ดี คือเหมือนรู้ limit ตัวเองว่าควรทำอะไรยังไงเนาะ แล้วก็คนกลุ่มนี้นะคะอาจจะเป็นในรูปแบบของสายงานบันเทิง เพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้ในเรื่องของความมีเสน่ห์ใดๆเนาะ อาจจะเป็นสายงานบันเทิงอาจจะไม่ใช่แค่หน้ากล้องนะคะ หลังกล้องด้วยเลย เพราะว่าไพ่ Chariot มันหมายถึงว่าคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็มีความรู้ ซึ่งคนที่ทำงานอยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ยที่เป็นหลังกล้องก็เชื่อว่าเขาก็ต้องใช้ความสามารถในระดับหนึ่งเลยอะไรอย่างงี้เนาะร่วมกับเอยอะไรเงี้ยต้องมีความรู้อยู่แล้วก็ต้องทำอะไรที่มันอยู่แบบว่าต่างสถานที่นอกสถานที่แล้วก็มีความที่ต้องแบบว่าทำอะไรแบบในเรื่องของงานชิ้นใหญ่งานที่มันจะต้องมั่นคงอะไรเงี้ยนะคะ นานครั้งกว่าจะได้มา เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยด้วยความแบบว่าเออสายบันเทิงไพ่ The Moon เนี่ยมันหมายถึงว่าทำงานที่มันแบบว่าอาจจะไม่ใช่แค่กองถ่ายอาจจะหมายถึงว่าการทำงานเป็นเขาเรียกว่าในหน้าที่เป็นเหมือนแบบเขารีวิวของอ่ะเป็นแบบว่า beauty blogger อะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นแบบว่าประมาณนี้นะคะ โอเคมาไหนดูซิว่าทำไมคนกลุ่มนี้ถึงเหมาะกับทำงานในรูปแบบนี้หรือสายนี้นะคะ ด้วยเหตุผลอะไรหรือว่าเพราะอะไรนะเขาก็มีเสน่ห์ในรูปแบบของเขาอะไรอย่างนี้เนาะมาประกบกับไพ่ The Moon มีความแบบว่ารู้ว่าตัวเองควรที่จะอยู่ในจุดไหน แล้วก็ไม่ชอบเขาเรียกว่าไงดีเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันแบบว่ามันมันเรื่อยๆ มันแบบว่าชิลๆไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วก็เป็นสายแบบครีเอทีฟหรือว่าใช้ความคิดเนาะอ่าเห็นไหมมันมีความแบบว่าบทจะมีไฟมันก็มีไฟเลยอะไรอย่างนี้เนาะคนกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า ถ้าเป็นในเบื้องหน้าเขาก็จะวางตัวดี คือมีภาพลักษณ์ที่ดีที่สวยงามอะไรอย่างนี้นะคะ แต่พอมันเป็นเบื้องหลังในการทำงานเขาก็สู้สุดตัวสู้สุดแบบไฟแรงไม่ไหวเลย แล้วก็อันนี้มันมีในเรื่องของความสวยความงามเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีในเรื่องของแบบว่าความเย้ายวนความ perfect ใดๆเนาะวงการอะอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ต้องต้องพึ่งพาอะไรแบบนี้ แล้วก็ธุรกิจสีเทามันก็อาจจะต้องเป็นความลุ่มหลงของคนเป็นเรื่องปกติเนาะพอไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมันก็แบบมันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้คนแบบว่าต้องการอยากได้อยากมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของธุรกิจสีเทาใดๆเนาะบอกไว้ก่อนแบบเดี๋ยวมีดราม่าก็ไม่ได้บอกว่าจะแนะนำให้ไปทำแต่หมายถึงว่าดวงใครเหมาะไหมที่จะทำหรือไม่ทำอะไรอย่างงี้นะคะอ่ะโอเค เห็นไหมเป็นคนช่างสร้างช่างคิดช่างปลูกช่างฝันอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนมีจินตนาการที่ดีเลิศนะคะ มันหมายถึงว่าแบบว่าคิดอะไรทำอะไรก็แบบว่าแค่ขนาดเป็นเม็ดฝนก็ทำให้มันเป็นชิ้นงานได้ แค่เห็นนู่นก็แบบก็คิดงานได้ เพราะฉะนั้นน่ะสายนี้ค่อนข้างที่จะมีความครีเอทีฟสูงมากเนาะโอเคสำหรับกลุ่มที่สี่นะคะจะมีความเป็นเออสายแบบวงการบันเทิงใดๆอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เชื่อแม่ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Pick a Card ในวันนี้ว่าคุณได้ทำงานในรูปแบบไหน และก็อย่าลืมนะ ว่าไพ่ Pick a Card เนี่ยเป็นการดูดวงแบบโดยรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นการส่วนตัวเพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากเช็คดวงนะคะ ในทุกๆวันสามารถติดตามได้ที่ช่องทาง hunterhoro และ Star Hunter Entertainment นะคะ แล้วก็นิดนึงใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถนะคะ แอดได้ไปที่ ไลน์ แอดนะคะ hunterhoro ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมอยูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอยูกันด้วยนะ หมอยูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เชื่อแม่